ไม่แน่ใจว่าสรุปแล้ว 70,000 กว่าล้านนี้เนี่ยสรุปก็คือน่าจะเป็นงบ4ปี นะครับก็คงจะต้องแก้ไขนิดนึงว่าปีนี้มัน 15,000 แล้ว 15,000 นี้เอาไปทำอะไรท่านประธาน เสริมสร้างให้คนไทยมีสุขภาวะที่ดีผมก็คิดว่าจะไปทำเรื่อง NCD ทำเรื่องอะไรต่างๆไม่ใช่ 8,000 ล้านเนี่ย เอาไปสร้างตึก ผมไม่ได้บอกว่าสร้างตึกไม่ดีบ้านพักคุณหมอบ้านพักคุณพยาบาลนะครับหอผู้ป่วยวิกฤตต่างๆสมควรสร้างครับแต่โดยหลักก็คือสร้างตึก อีกประมาณ 4,000 ล้านนี่คือซื้อของแล้วนอกนั้นที่เหลือถึงเริ่มจะได้ไปลงทุนนะครับสไลด์ถัดไปครับ ท่านบอกว่าท่านจะเพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชนโดยการทำ3องค์ประกอบเหมือนเดิมคือ 1. พลิกโฉมโรงพยาบาลชุมชนทำระบบการส่งต่อแบบไร้รอยต่อสร้างเขตเมืองเขตชายแดนพื้นที่เฉพาะเอามาเรื่องระบบการส่งต่อแบบไร้รอยต่อก็คือ refer ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ เมื่อสักเดือนที่แล้วครับครอบครัวผม ต้องไปผ่าตา ต้องถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลศูนย์คือโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์นะครับ ต้องลางานไปวันหนึ่ง แล้วขอใบส่งตัวต้องกลับมาขอใบส่งตัว ขอใบส่งตัวเสร็จกลับไปที่โรงเรียนแพทย์โรงเรียนแพทย์บอกว่าใบส่งตัวนั้น ผิดแบบฟอร์มไปขอใหม่ ต้องลาไปวันที่4กลับไปโรงพยาบาลแรก ไปให้ออกใบส่งตัวใหม่ แล้วลาวันที่5แล้วค่อยกลับมาโรงเรียนแพทย์ นี่เหรอระบบการส่งต่อแบบไร้รอยต่อ ปีที่แล้วท่านอุตส่าห์ลงทุนเนี่ยพลิกโฉมอะไรต่างๆลงทุน Smart Hospital ไปเกือบ160 ล้าน ท่านทำได้แค่นี้เหรอครับ สไลด์ถัดไปครับ